สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้2ตุลาคม 2564 ครับช่องตองพรพรหมครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามก็ขอให้ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะไม่พลาดชมเนื้อหาสาระดีๆมีประโยชน์ต่อท่านอย่างแน่นอนครับ วันนี้2ตุลาคมนะครับค่ำคืนวันนี้ก็นำ วันที่ที่จะจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการของเดือนตุลาคม 2564 มาเล่าให้ฟังว่าจะได้เท่าไหร่ครับ โดยเฉพาะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับหลายท่านติดตามข่าวก็มีแต่ข่าวช่วงนี้แต่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับในอนาคตเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี่จะจ่ายไปในทิศทางใดจะมีนโยบายการจ่ายแบบไหนยังจะต้องติดตามกันต่อไปอีกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ณวันนี้ก็ยังจ่ายอัตราเดิมนะครับตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุ 60 ถึง 69 ปีก็600 70 ถึง 79 ปีก็เดือนละ700 80 ถึง 89 ปีก็เดือนละ800 90 ปีขึ้นไปก็เดือนละ 1,000 นะครับ เบี้ยผู้สูงอายุนะครับส่วนเบี้ยความพิการก็ยังอัตราเดิมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีรับ 1,000 บาทนะครับ ส่วนผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไป รับ 800 บาท ถ้า 18 ปีขึ้นไปและมีบัตรคนจนด้วย ทุกวันที่ 22 ไปกดเอาอีก 200 บาทก็จะรวมเป็น 1,000 ครับ สำหรับเดือนตุลาคม 2564 ครับเบี้ยสูงอายุและเบี้ยคนพิการนะครับ จ่ายเข้าบัญชีธนาคารให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ วันที่ 8 ตุลาคม 2564 นะครับ ในขณะที่คนที่รับเป็นเงินสดเคยรับเป็นเงินสดก็รับณหน่วยสถาน หน่วยราชการเดิมที่เขาจ่ายนั่นแหละครับ เพราะว่าการจ่ายเบี้ย2กลุ่มนี้ จ่าย2อย่างอย่างที่1โอนเข้าบัญชีธนาคาร อ้าวใครโอนเข้าบัญชีธนาคารก็8ตุลาคมนะครับ ใครรับเป็นเงินสดก็8ตุลาคมสามารถติดต่อรับได้ที่หน่วยงานที่ท่านเคยรับนะครับ ส่วนผู้พิการที่มีบัตรคนจนก็เอาบัตรคนจนไปกดเพิ่มอีก200บาท22ตุลาคม2564ครับในขณะที่วันที่8ก็รับไปก่อน800ครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ